เค้กนะไม่ต้องจองคิวที่ไหน กว่าคุณจะได้ชิมแบบมิชลินสตาร์ต้องมางานนี้โอ้โห ความแบบดีด้วยคุณ อ่ะ แป้งไข่นะคะ
เทใส่ลงไปฮะใส่ลงไปครับ
ไข่
เอากากไก่
เป็นเมนูง่ายๆจริงๆนะ
โอเค เออ ร้านสวยอะแวะมาดูหน่อย
ใช่ครับใช่เพราะเชฟทุกคนจะใส่น้ำมัน
เจอนะ
ไม่เค็มจริง
หมูย่างอเมริกันอยู่แล้ว แต่พอได้รสสัมผัสในส่วนของคำแรกครับ แจกให้ชิม
แจกให้ชิม
แจกให้ชิม อ๋อ ครับ ใช่ครับ แล้วก็ ครับ ขนม
จังหวัดตรัง โดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังค่ะ Good evening, okay, Presidents of the opening ceremony. You see, so my name is Jenna Lynn Parmalee and my partner คุณกิติค่ะ
บอกเลยครับว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีเลยนะฮะที่ทุกท่านนี่เค้กเขาบอกเค้กตรังนะคุณเกลือเค้กตรังต้องมีรู
ทำไมต้องมีรูนะคะ
นี่เขาบอกว่ามันจะได้แบบระบายไงให้มันแบบอบได้ทั่วๆนะฮะไม่ไอ้แล้วขนมจีนนึ่งๆอ่ะอ๋อนั่นเขาเรียกติ่มซำโอ้ยงงกันไป
นี่แหละพิเศษแหละค่ะ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะขอเสียงหน่อยถูกไหมฮะ ถูกเออเก้าเอางี้ดีกว่าใครตอบได้ว่า9มื้อคนตรังต้องกินอะไรบ้าง ยกมือฮะมีไหมฮะมีของแจกนะมีของแจกนะเอาเริ่มงงแล้ว
ใช่แล้วสองคนเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ด้วยก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ
ทางหลังเริ่มเหลือหลาตรังปลอมหรือเปล่า
อ่ะที่แน่ๆตอน
ประธานหอการค้าจังหวัดตรังนะฮะ อ๋อแต่ว่าอันนี้ขอเรียนเชิญนะท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังนะฮะท่านเพ็ญศรีรัตน์นะฮะอาทวีกุลขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวรายงานด้วยครับ
ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิด ในวันนี้ จังหวัดตรังได้มอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง ดำเนินโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร กิจกรรมตรังยุทธจักรอาหารอร่อย โดยร่วมกับหอการค้าจังหวัดตรัง และกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC ตรัง นอกจากนี้ยังมีภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดตรัง และศูนย์การค้าโรบินสันตรัง โดยกำหนดจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 6-10 กันยายน 2566 ณ บริเวณลานหน้าศูนย์การค้าโรบินสันตรัง มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร ให้แก่จังหวัดตรัง เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง เพื่อสร้างการรับรู้แก่นักท่องเที่ยว เตรียมพร้อมเข้ารับการคัดเลือกเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารจากยูเนสโก และเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยว ให้ตรังเป็นเมืองคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจำหน่ายสินค้าและอาหารขึ้นชื่อของเมืองตรังจำนวน 100 คูหา ประกอบด้วยสินค้าที่เป็นเครื่องบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า GI ของจังหวัดตรัง เช่นหมูย่าง พริกไทยพันปะเหลียน ข้าวเบายอดม่วง นอกจากนี้ยังมีขนมเค้กเมืองตรัง ขนมเปี๊ยะซอยเก้า อาหารทะเลเผา ผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าวิสาหกิจชุมชน อาหารทั่วไป มีการสาธิตการทำอาหารจากเชฟชื่อดังทั้งในระดับประเทศและระดับท้องถิ่น ซึ่งใช้วัตถุดิบของท้องถิ่น โดยการรังสรรค์เมนูแปลกใหม่ การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงแสงเสียง ที่มาของตรังยุทธจักรอาหารอร่อย การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังของเมืองไทย การประกวดทำอาหารพื้นบ้าน ชิงเงินรางวัลกว่า 6,000 บาท ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดตรัง รวมถึงการเชื่อมโยงในตลาดภูมิภาค การสร้างความสัมพันธ์ทางการค้า ขณะที่ผู้ประกอบการมีเครือข่ายและพันธมิตรทางธุรกิจ และคาดว่าจะช่วยสร้างการจับจ่ายใช้สอยของจังหวัดตรังให้คึกคักมากยิ่งขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ได้กล่าวเปิดงานตรังยุทธจักรอาหารอร่อย และทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ กับผมก็รู้สึกมีความยินดี แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานตรังยุทธจักรอาหารอร่อยในวันนี้นะครับ ก็จังหวัดตรังนะครับ มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เนื่องจากเป็นเมือง ท่าค้าขายนะครับ แล้วก็กับต่างประเทศ และเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมทางน้ำที่สำคัญในอดีตนะครับ มีทรัพยากรธรรมชาติ ที่คงความสมบูรณ์ โดดเด่นแล้วก็แปลกตา มีอาหารและขนมพื้นเมืองที่อร่อยนะครับ เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเมืองตรังนะครับ ซึ่งทำให้จังหวัดตรังเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุด ช่วยกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวและบริการ ซึ่งนำมาเป็นต้นทุนทางการท่องเที่ยวเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งจังหวัดตรังก็มีจุดเด่นในเรื่องของอาหารนะครับ ที่มีรสชาติอร่อย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจมาเที่ยวก็ขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการครับ
พาอาหารเรียกว่าพายุทธจักรกันเลยทีเดียว
ขอเรียนเชิญคุณเก่งด้วยนะคะ
พี่เก่งทัชยะเรียนขึ้นเวทีนิดหนึ่งฮะ นี่นะฮะ เอาละฮะ ตากล้องพร้อมนะฮะ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ตื่นเต้นเหลือเกินนะฮะนะกำลังเปิดเป็นทางการนะฮะ
เรานับเป็นภาษาอังกฤษดีไหมคะ
ได้เลยฮะ
ค่ะ from 5 to 1 นะคะ นับพร้อมกันนะคะ Are you ready?
Yeah.
Okay, let's count down together. 5
Five, four,
4
three,
3 2 1
two, one. ชั่วเข้ามา
โอ้โห นี่นะคะ หมูย่างของเรานะคะ ก็ถูกตัดลงบนจอ LED นะคะ
และนี่ก็เป็นสัญญาณว่าตรังยุทธจักรอาหารอร่อยได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอ